อย่างที่พี่ต๊อบได้บอกไปสำหรับเมื่อวานนี้เนี่ยในการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นในส่วนของทางอบจนะคะคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าโดยเฉพาะในเขตพื้นที่นะคะที่มีเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างจังหวัดสมุทรสาครเองก็ได้รับผลกระทบ หรือแม้กระทั่งมันก่อให้เกิดความระมัดระวังนะพี่ต๊อบสำหรับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่จริงๆเมื่อวานอาจจะต้องออกไปใช้สิทธิ์แต่ว่าอยากออกไปใช้สิทธิ์แต่ก็กลัวโควิดมากกว่า
กลัวใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ออกไปใช้สิทธิ์เลย
ครับ
นะทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันหน่อยคือหลายท่านอาจจะมองว่าการเลือกตั้งสนามนี้เนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวคุณผู้ชม แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการเลือกตั้งนะคะสำหรับในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 7 ปีเนี่ยจริงๆมีความสำคัญพอๆกับการเลือกตั้งสนามใหญ่หรือการเลือกตั้งแบบสสเลยนะคะ
7ปี ครับ
แล้วใกล้ตัวมากกว่าที่คิด เพราะนี่จะเป็นส่วนในเรื่องของการดูแลการปกครองส่วนท้องถิ่นโดยตรง จะมีความสำคัญกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อย่างไร เราไปฟังนะคะจากเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งพลตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาค่ะ
การปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือการที่รัฐบาลกระจายอำนาจไปให้ท้องถิ่น ให้ประชาชนได้ปกครองกันเองครับโดยตามบทบัญญัติของกฎหมายว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ มีหลายๆกรณีที่การปกครองท้องถิ่นต้องมีอำนาจหน้าที่ดำเนินการ แล้วถ้าท่านรู้ว่ามีอำนาจหน้าที่มีอะไรบ้างเนี่ยจะรู้เลยว่ามันเกี่ยวพันกับชีวิตวิถีชีวิตโดยตรงกับประชาชนจริงๆนะครับในแต่ละท้องถิ่นนะครับ ในส่วนที่ความสำคัญอันนี้ ในระบอบประชาธิปไตยจริงๆก็คือ ปกครองโดยประชาชนเพื่อประชาชนใช่ไหมครับอันนี้ปกครองจริงๆบริหารจัดการจริงๆแต่ละองค์กรปกครองท้องถิ่นต้องดูแลอะไรบ้างนะครับที่ปกครองท้องถิ่นที่ต้องดูแลเกี่ยวกับว่าชาวบ้านเราหรือประชาชนเราจะต้องถูกได้รับการบำบัดดูแลอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นการรักษาความสะอาด สมมุติจังหวัดใดเนี่ย ถ้าเราเข้าไปจังหวัดใดเนี่ยนะโอ้โหมีแต่ขยะอะไรเต็มไปหมดถนนแสดงว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยที่ดูแลเรื่องความสะอาดเนี่ยไม่ดีละ นะครับนี่จะเห็นชัดเจนนะครับความใกล้ชิดของ องค์กรส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นที่ต้องเข้าไปดูแลประชาชนในด้านนี้ต้องใกล้ชิดต่อประชาชนจริงๆนะครับนี่แหละครับคือรูปแบบนะครับ คนที่มาเป็น นายกอบจนายกเทศมนตรีหรือนายกอบตถูกเลือกโดยประชาชนขึ้นมา เนี่ยนะครับลักษณะนี้ก็เลยความสำคัญอันนี้จากการที่รัฐกระจายอำนาจไปให้ท้องถิ่นคือประชาชนได้ดูแลตัวเองโดยประชาชนเนี่ยเลือกคนที่จะมาดูแลนี้มาบริหารจัดการในด้านต่างๆ
จริงๆแล้วต้องบอกนะครับว่าการเลือกตั้งในทุกสนามนะคุณผู้ชมมันสำคัญหมดแหละนะครับเพราะมันหมายถึงการร่วมกันพัฒนาประเทศเลือกคนดีเข้ามาบริหารบ้านเมืองนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ได้ทราบไว้เมื่อเราไม่ได้ไปใช้สิทธินั้นเนี่ยสิ่งที่จะตามมามันมีแน่นอนนะครับสำหรับคนที่บางคนไม่ได้ไปเลือกตั้งนั้นก็อาจจะถูกจำกัดสิทธิ์นะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปหรือว่าถ้ามีโอกาสอาจจะได้ไปลงเล่นการเมืองหรือว่าทำหน้าที่ทางราชการเนี่ยถ้าเกิดเขาตรวจเจอก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ถึง2ปีเรื่องนี้จะมีรายละเอียดอย่างไรหากไม่ไปเลือกตั้งจะถูกกำจัดสิทธิ์อะไรบ้างตามกันต่อเลยครับ
สิทธิที่ถูกจำกัดนั้นมีอะไรบ้างครับก็คือ สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้
ค่ะ
นะครับ หรือว่าสรรหาเป็นวุฒิสมาชิกก็ไม่ได้นะครับ ไปลงสมัครเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นไม่ได้
อืม
นะครับ ลงไปวิ่งกว่านั้นอีกครับ สมัครรับเลือกเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ด้วย
อืมค่ะ
นะครับ นี่ครับค่อนข้างจะลึกลึกลึกลงไปเรื่อยๆนะครับเข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นไม่ได้
อืมค่ะ อืม
ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองข้าราชการ รัฐสภาฝ่ายการเมืองไปถึงสภาเลยนะครับฝ่ายการเมืองอะไรก็ไม่ได้ดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่นเป็นคนอยากเป็นรองนายกอบต.
อือฮึ
ถูกตรวจสอบคุณสมบัติปรากฏว่าไม่ใช่สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้เลยนะครับ
อืม
นอกนั้นก็เป็นตำแหน่งเลขานุการประจำสภาท้องถิ่นอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับ
อืม
เนี่ยครับความสำคัญของการเลือกตั้งท้องถิ่นกฎหมายเลยบังคับเลยครับ
ค่ะ
แทบจะบังคับว่าเป็นหน้าที่
อืม
ถ้าไม่ทำหน้าที่นี้จะถูกจำกัดสิทธิ์ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรจะไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองเพราะว่าไม่ได้สนใจ อำนาจที่รัฐบาลกระจายมาให้ดูแลแล้วก็ไม่ไปเลือกคนที่มาบริหารจัดการให้กับท้องถิ่นของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม อืม
ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะทุกท่านคะว่าในเรื่องของการไม่ไปใช้สิทธิ์เนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของทุกคนนะพี่ต๊อบที่ต้องไปใช้สิทธิ์นะคะแล้วก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแต่ว่าบางคนบอกว่ามีธุระสำคัญ
ครับ อืม อืม ไปไม่ได้จริงๆ
อยู่ไกลจากเขตเลือกตั้งมันไปไม่ได้จริงๆแล้วไม่สะดวกเดินทางด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะสามารถแจ้งเหตุไม่ใช้ในเรื่องของไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้แต่ทว่าการแจ้งสิทธิ์นี้มันจะอยู่ในภายใต้ข้อจำกัดอะไรบ้างไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ถ้าเกิดไม่ไปเลือกแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีข้อกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเสียสิทธิ์เหมือนกัน
อืม
นะครับแต่กฎหมายก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับก็คือถ้าติด มีเหตุอะไรต่างๆดังนี้นะครับอย่างเช่นมีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนต้องเดินทางไปพื้นที่ห่างไกลเจ็บป่วยไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับเป็นคนพิการทุพพลภาพสูงอายุไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้
อืม
เดินทางอยู่ตอนนี้ตอนวันเลือกตั้งเราไปอยู่นอกราชอาณาจักรพอดีอาจจะไปธุระอะไรก็ตามนะครับ มีถิ่นที่อยู่ห่างไกลที่เลือกตั้งเกินกว่า100 กิโลเมตรได้รับคำสั่งจากราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้ง หรือเหตุสุดวิสัยอื่นๆนะครับเราก็สามารถแจ้งเหตุนะครับที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับก็คือการแจ้งเหตุเนี่ยก็คือก่อนวันเลือกตั้ง7วัน หรือหลังวันเลือกตั้ง7วันก็ได้นะครับบางคนก่อนแจ้งก่อนไม่ได้ก็ไปแจ้งหลังแต่อย่าให้เกิน7วันนะครับ
ไม่ใช่ว่าทุกคนนั้นจะสามารถไม่ไปก็คือเอาเหตุผลทุกอย่างมาใช้ได้นะครับตอนนั้นมันมีข้อจำกัดอยู่แต่สำหรับคนที่เข้าเกณฑ์คุณผู้ชมและไม่สามารถไปเลือกตั้งได้ก็สามารถยื่นเรื่องแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงฟังดีๆนะจ๊ะ 27 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับโดยคุณผู้ชมต้องไปยื่นเรื่องต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตัวเองมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านครับโดยทำเป็นหนังสือต้องระบุเลขประจำตัวประชาชนและที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้านก็สามารถแจ้งได้ด้วยตนเองหรือมอบหมายผู้อื่นไปยื่นแทนก็ได้รวมถึงการจัดส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ด้วยเช่นกันครับ
นะคะนี่คือตัวอย่างของการเขียนแบบฟอร์มค่ะคุณผู้ชมรวมถึงตัวอย่างการจ่าหน้าซองไปรษณีย์นะคะแล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะดาวน์โหลดศึกษาข้อมูลได้เน้นย้ำเว็บไซต์กันไว้ให้นะคะเป็นเว็บไซต์ของทางกกต.คือ
ครับ
www.ect.go.th นั่นเองรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ
กรอกแล้วก็ส่งไปได้ทั้งหมดนะไปยื่นด้วยตัวเองก็ได้มอบอำนาจไปหรือจะส่งไปรษณีย์ไปก็ได้เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของตัวท่านเองนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ